หาย ไม่ถ่ายแล้วถ่ายใครอ่ะ ไม่ใช่
เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
ครับ
เราต้องประกบนางเอกใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
นางเอกอันนี้พี่เขาบอกว่ารอสรุปอยู่ครับ2 วันนี้ครับตอนนี้มีแต่โอ้คนเดียวไปก่อน
<laughs> เหรอ
ครับพี่ ครับ
อืมอืมพอข้ามค่ายมาร่วมงานกับสหเราหนักใจอะไรไหมคะ
ครับ หนักใจอะไรไหมล่ะครับ
อืม
ไม่หนักใจเลยครับเพราะว่าโอก็เกิดมาจากค่ายนี้ครับก็มาก็เป็นที่คุ้นเคยอยู่แล้วครับพี่ๆทีมงานเราเจอกันมาตั้งแต่แบบ
อืม
โอเพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการหนังอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบ เป็นพี่ที่แบบน่ารักครับที่นี่โอไม่ได้คิดอะไรสบายใจมากๆ
กับตัวพี่ราเชนเองล่ะคะเราเคยร่วมงาน
พี่ราเชนโอเคยเจอแล้วครับก็เคยเจอพี่เขาตอนไปถ่าย เป็น music ของรักแห่งสยามครับพี่เขามาช่วยกำกับอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็จะเคยเจอพี่เขามาก่อนแล้วครับ
อืม
แล้วก็รู้ว่าพี่ก็มีผลงานตั้งแต่โอเด็กๆอะไรเงี้ย
อืม
ครับเด็กมากอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าพี่เขาทำงานค่อนข้างเคี่ยวเหมือนกันเรากลัวไหมครับตรงนี้
ก็ เคี่ยวเหมือนกันเหรอครับไม่กลัวครับ
อืม
เราก็จะทำให้เต็มที่อยู่แล้วครับก็ทุ่มสุดตัวครับจะทำให้มันออกมาดีๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม ช่วงนี้หนังนี่กี่เรื่องคะ
ตอนนี้แหละครับก็มีอยู่2 เรื่องครับ
เรื่องนี้กับเรื่อง
เรื่องนี้อีกเรื่องนึงเรื่อง ของโมโนฟิล์มครับ
อืม อ้าวแล้วคิวให้คิวกันยังไงอะ
ให้คิวก็ ช่วงนี้ก็จะมีแต่หนังไปก่อนนะครับช่วงหลังๆนี้ก็จะลุยหนังยาวเลยครับ
อืม มีละครมาติดต่อโอ้ด้วยไหม
ไม่มีครับ
อืมสนใจมากน้อยแค่ไหนกับในเรื่อง
ละครก็ยังขอไว้ก่อนดีกว่าครับอยากเล่นหนังไปก่อนเลยครับตอนนี้
อืมอืม พอรับสองเรื่องเนี้ยคือกลัวไหมว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาให้กับเพื่อนสาวเงี้ย
เออ ไม่ครับเพราะเข้าใจครับเพราะว่าเราทำงานอะไรเงี้ยครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็คบกันเหมือนเพื่อนเราก็โทรคุยกันได้ตลอดไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเจอกันอะไรครับ
อืม พี่หลานมี
มีเวลาได้เจอกันมากน้อยแค่ไหนอะครับ
มากน้อยแค่ไหนก็ เจอกันบ้างครับบางทีก็ทำงานเสร็จก็เจอกันบ้างแต่ไม่ได้บ่อยมากอะไรขนาดนั้นครับ
อืมมีได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างไหมอะครับ
ก็ไปบ้างนะครับไปดูเสื้อผ้าไปเดินสยามอะไรเงี้ยปกติครับ
อย่างล่าสุดมีข่าวว่าเราไปฟิตเนสน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ฟิตเนสนี้ ไม่มีอยู่แล้วครับ
อือฮึ
โอก็ไปของโออะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยได้เข้าเขาก็มีงานของเขาด้วย
มีข่าวบอกว่าไปจู๋จี๋กันในฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้ไม่จริงครับ
อืม
ก็แบบ ไม่มีแน่นอนครับ
อื
คือไม่เคยไปออกกำลังกายสองคนด้วยกันเงี้ยเหรอคะ
ไม่เคยนะครับส่วนใหญ่โอก็จะออกคนเดียวอะไรเงี้ยครับไปวิ่งไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมแล้วแบบพอมีข่าวอย่างเงี้ยคือรู้สึกไงบ้าง
ก็ขำๆมากกว่าครับไม่ได้คิดมากครับ ก็คิดว่าแบบเรา
อืม
มันไม่เป็นความจริงครับเราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมายครับ
ชินกับการเป็นข่าวทำนองนี้บ่อยมาก
ชินหรือเปล่าก็ เริ่มชินแล้วครับก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราก็คบกันเหมือนเพื่อนเราก็แบบบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นห่วงเขามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงอะไร
อืมแล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็ ไม่ได้ว่าอะไรมากครับแต่บางทีเขาก็มีเครียดบ้างบางทีข่าวว่าเขียนแรงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมเพราะว่าข่าวเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
เยอะแล้วครับ
จะเป็นเจ้าพ่อข่าวเฉาไกลๆเลยนะ
<laughs>
เหรอครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
โดนแบบโดนข่าวสกัดดาวรุ่งตลอดเลยอ่ะ
ก็เพราะว่า คือบางที ข่าวก็มีออกมาเยอะอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าแบบเราก็ ยาวทุกข่าวเข้ามาคิด แบบตลอดอะไรเงี้ยครับถ้าคิดมากไปเราก็จะแบบปวดหัวเปล่าๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีข่าวเขาก็เขียนขึ้นมาเพราะว่าพวกพี่เขาจะทำข่าวเราก็แบบไม่คิดมากอยู่แล้ว
คิดไหมว่าเอ๊ะทำไมมีข่าวหน้าที่ออกมาถึงเราเคยนั่งคิดเล่นๆไหม
อืม เคยครับเคยเพราะว่าตอน
หรือได้คำตอบกับตัวเองว่า
อย่างตอนเล่นรักแห่งสยามใหม่ๆอะไรเงี้ยมีมาเยอะเลยครับเป็นเกมเป็นอะไรเงี้ย ก็ มันเริ่มชินแล้วครับแต่ว่าตอนแรกๆก็ยังมีนั่งคิดบ้างครับทำไมแบบเราทำงานเพื่อครอบครัวเราทำไมต้องมีเขียนแบบ ข่าวแย่ๆเกี่ยวกับเรามาตลอดเลยครับเราก็พยายามให้กำลังใจตัวเองมองในแง่ดีไว้ครับอย่าแบบ ไปมองด้านเดียวมองสีเดียวครับ
อืมบั่นทอนไหมอ่ะพอเจอข่าวแบบว่ามันก็จะแบบมีข่าวรายวันอยู่เหมือนกันทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องของแบบว่าข่าวนู่นนี่เงี้ย
ครับ ท้อเหรอครับ
เออบั่นทอนไหมอ่ะสำหรับตัวโอ้ย
อืม ตอนแรกๆมีบ้างครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วครับ ก็แบบเรารู้ว่าเรา
อืม
ทำอะไรอยู่แล้วครับเราก็แบบ ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
แล้วอย่างกิฟเขามีให้กำลังใจยังไงบ้าง
ให้กำลังใจตลอดครับก็เขาก็จะแบบ บอกเรา ให้กำลังใจเราอยู่ตลอดครับ
อ๋อ
บอกว่าเราทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ย
เคยแบบว่าร้องไห้ต่อกันไหมบอกว่าเออบอกว่าคุยกันร้องไห้อะไรเงี้ยกับเรื่องแบบว่าเขาข่าวต่างๆนานาที่เกิดขึ้น
เขามีอยู่แล้วครับเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เป็นเพศที่แบบเขาอ่อนไหวอะไร พอแล้วนะ ต้องมีทั้งข่าวดีไม่ดีเข้ามาอยู่ตลอดอยู่ที่เราจะ ทำตัวไงเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราทำดีอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ
อืม
เพราะว่าเรา รู้ว่าเรายืนตรงนี้เพื่อใครแล้วก็ยืนตรงนี้เพื่ออะไรอะครับเราก็ไม่ต้องไปแบบเอามันมาใส่หัวให้เราแบบปวดหัวเปล่าๆครับ
อืม อืม
แค่เราทำแบบ ปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปห่วงอะไรมาก ครับ มีบ้างครับ ครับ
ข่าวไหนที่ว่าแรงสุด
แรงสุดเหรอครับ ก็ข่าวแบบ กับน้องสายป่านอย่างเงี้ยครับ บอกว่าแบบเขามาขึ้นคอนโดผม ซึ่งแบบมันไม่ใช่ความจริงครับพี่เพราะว่าโอไม่มีคอนโดอยู่แล้วแล้วก็แบบเรา สงสารน้องเขาครับเขายังเด็กอยู่เขายังไม่จบม.6 เลยครับแล้วก็มีข่าวแบบขึ้นคอนโดแบบขึ้นมาใช้คำพูดแรงๆอะไรเงี้ยครับโอก็แบบสงสารเขาครับเขาก็ทำเพื่อแม่เขาแล้วก็อยากให้แบบ อย่าไปคิดมากครับ ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
แล้วอย่างกี้เขาเข้าใจไหมอะอย่างตอนที่ว่ามีข่าวว่าขึ้นแบบว่าไอ้ป่านขึ้นคอนโดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขามีถามไหมอะ
ใครครับป่านเหรอครับ
ว่าไม่ว่าตัวกุ๊บกิ๊บเองอะมีถามไหมว่าตอนที่ว่าเรามีข่าวกับป่านเรื่องเนี้ย
เขาไม่ได้ถามหรอกครับแต่ว่าเขารู้อยู่แล้วครับคือข่าวออกมาเขารู้กันอยู่แล้วเพราะว่าเรา สามคนสนิทกันมากๆแล้วก็รู้จักกันมานานแล้วครับป่านเราก็มองเขาเหมือนเป็นน้องสาวคนนึงอะครับแล้วแบบเขามาโดนข่าวอย่างนี้ก็เหมือนน้องสาวเราโดนข่าวแรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาเพราะว่าเขาก็ ยังเด็กอยู่เลยครับอยากแบบให้ แบบ อย่าแบบเหมือน บางทีแบบคนอื่นเขาไม่เข้าใจข่าวอะไรเงี้ยครับอยากให้ แบบ ให้มองเขาแบบว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาอะครับเขาก็เป็นยังเด็กอยู่เลยครับ